เอาขึ้นมาก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหลุด ครับพี่น้อง โอ้ เป็นปลาดุกครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ปาด ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับสิงโตคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิงโตสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากิน สิพาพี่น้องมาปักเบ็ด มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ เป็นหมายเก่าครับ เมื่อคืนนี้สิงโตมา รู้สึกว่าสิหมานพอสมควรครับ ได้ปลาไปหลายเติบครับพี่น้อง ประมาณ 2 โลกว่าเกือบ 3 โลครับพี่น้อง ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ก็เลยสิมาซ้ำลองเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้สิมีโตบ่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่มีปลาค่อไซส์ใหญ่ครับ มื้อนี้ก็เลยมาซ้ำเบิ่งว่าสิมีผลงานไซส์ใหญ่บ่ แต่ว่าปลาสวบดีๆครับพี่น้อง มีลุ้นครับมื้อนี้ จั่งใดก็ไปลุ้นกันครับพี่น้องว่าตอนกลางวันสิงโตมาค่ำครับ ปิดร้านค่ำ ส่วนเฮ็ดหยังแล้วก็ออกมาค่ำครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วครับ ครับ จั่งใดก็ไปลุ้นกันครับ ไปยามเบ็ดนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้สิงโตก็ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โตสิได้ยามกลับครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานชิ้นแรกเลยครับพี่น้อง โอ้ เบ็ดเปียกเลยครับพี่น้อง ดูนะครับ โอ้ ดูนะครับ เป็นปลาหยังครับพี่น้อง เป็นปลาดุกครับพี่น้อง ไซส์สวยเลยครับ ครับผม แต้มแรกครับ มันๆครับ โอ้ ได้ยินแต่เสียงน้ำตามๆเลยครับพี่น้อง ปลาหยังน้อ โอ้ เป็นปลาค่อครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ เห็นแต่หัวครับ เอาขึ้นมาก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหลุดครับ นี่ครับพี่น้อง ไซส์งามๆครับ รุ่นนี้ครับ ไซส์งามๆ ใกล้อยู่ครับ มันกินเลิกอยู่ครับ กำลังกินน้ำอยู่ครับพี่น้อง ตามๆก็เลยแล่นมาครับพี่น้อง เมื่อยเลยครับ โอ้ กินเลิกความครับ จั่งได้ออกนำบาดนี่ ใส่สูตรที่นานาเพิ่นเฮ็ดครับ ลองเบิ่งครับ สิได้ผลบ่ จักแม่นบ่แม่นดอกครับพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน นี่ครับ ไปลุ้นผลงานต่อไปเลยครับพี่น้อง หลังนี้ปลายเบ็ดเปียกครับพี่น้อง ยังบ่ต้องโอ้ยังอยู่ครับพี่น้อง ปลาอย่างน้อยนี่โอ้โอ้โอ้ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง โอ้กินแห้งลำบากเลย ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง ครับผม ใส่งามๆรุ่นนี้ครับพี่น้องโอ้ สะพานโตปลาดุกครับพี่น้อง โตบ่ใหญ่บ่น้อยครับโตพอดีงามๆครับ เก็บครับ ไป3แต้มแล้วพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับมาเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้พี่น้อง ยังอยู่ครับ ปลายเบ็ดจุ่มเลยครับ จังได้ลงสิโตขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้อง สิโตตามกล้องแป๊บนึงครับ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง เสียวเลยครับปลาดุกนี่ กินเลือกพร้อมครับ บ่ได้เอาแนวหักเงียงมานำพี่น้อง ย่านนี้เลยครับพี่น้องปลาดุก เมื่อคืนนี่ก็ใส่ บ่ได้ปักดอกแต่ว่ามันเป็นเงียงมันถากๆเหนียวจักหน่อยหนึ่งก็ปวดอยู่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าสิได้เอาครีมตัด มานำครับ สิงโตนึกว่าปลาใหญ่ครับ แต่เป็นปลาดุกใส่สวยใส่งามครับ โอ้ พี่น้อง ปลายเบ็ดเปียกเลยครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับ ตามมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นปลาหยังครับ โอ้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ปาด จ้ะ ครับพี่น้อง ปลาสูด โอ้ย บ่แม่นปลาสูดครับพี่น้อง เป็นปลาตะเพียน โตเว้าผิดครับ ปาด ใหญ่แฮงครับ โอ้ มาได้จังใดบุนี่ โอ้ มันหมานครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้อง มาเบิ่งอีกหนึ่งผลงานครับ ครับพี่น้อง เป็นปลาดุกครับพี่น้อง ไซส์งามๆเลยครับ นี่ครับ ปลาดุกนาครับ เหลืองหุ้ยครับพี่น้อง โอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับ ครับ ลุ้นครับ เป็นปลาหยังครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกไซส์น้อยครับ เป็นปลาดุกนาไซส์น้อยๆครับ ก็บ่น้อยแฮงปานใดครับ สิเป็นปลาหยังครับพี่น้อง เป็นหนวดอยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาดุกครับ สิโตขึ้นมาให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ไซส์กำลังงามๆครับ ลุ้นด้วยกันเลยครับ กับตัวเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ย กลิ่นเหม็นๆหนึ่งครับพี่น้อง งามไซส์เดียวกันนะครับ แต้มที่ 2 ของรอบที่ 2 ครับ ปลาดุกสองตัวแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ครับ เป็นปลาหยังครับพี่น้อง โอ้โธ่ เบ็ดเปียกนะครับ ปึ๊บ มาลุ้นกันครับ เป็นปลาตะเพียนครับ เป็นปลาสูดครับพี่น้อง บ่แม่นปลาตะเพียนครับ ปลาสูดครับพี่น้อง ปลาสูดไซส์กำลังห้าวๆเลยครับพี่น้อง สวบปลากุบกับกุบกับอยู่ครับ มาเบิ่งอีกหนึ่งผลงานครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ปลาเสี่ยมไซส์งามๆเลยครับ รุ่นนี้ครับ เมื่อคืนสิงโตก็ได้ไปหลายเติบครับปลาเสี่ยม มื้อนี้ก็ได้ไปแล้วประมาณสี่ห้าตัวครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับ นี่ไว้ถ้าหมกครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ เอาครับ เก็บครับ นี่ครับ เป็นปลานะครับพี่น้อง โอ้ เป็นปลาดุกครับ นี่ครับ ปลาดุกไซส์กำลังงามๆเลยครับ ปลาดุกมื้อนี้ยังบ่ทันได้พ้อปลาดุกใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ปลาดุกใหญ่สามสี่โตครับ ปลาดุกใหญ่ ไซส์ใหญ่เลยครับ รุ่น 3 โตโลครับพี่น้อง ก็เลยสิลงน้ำก่อน ครับ เก็บครับพี่น้อง เป็นเสียวๆ จับปลาดุก ปลามีเงี่ยงบ่อันนั้นปานใดครับ ครับพี่น้อง ผลงานรอบสองครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกไซส์งามๆเลยครับ ปลาดุกมื้อนี้รู้สึกว่าสิมีแต่ไซส์เดียวครับพี่น้อง บ่มีตัวใหญ่เลยครับ เอาครับพี่น้อง มาลุ้นครับ รอบสุดท้าย สิงโตก็สิเก็บเบ็ดครับ แต่ว่าบางส่วนสิงโตก็สิเสียบเหยื่อเขียดโม่ไว้ครับพี่น้อง เพราะว่ามีปลาสวบครับพี่น้อง ปลาข่อสวบ แต่ว่าปลามันบ่กินเบ็ดครับพี่น้อง จั่งใดไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิงโตสิมายามให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อครับ ครับผม ไปลุ้นกันต่อในรอบเก็บนี้ครับ
ครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เช้านี้สิงโตสิพาพี่น้องมายามเบ็ดครับ เพราะว่าสิงโตใส่เหยื่อเขียดไว้มื้อคืนนี้ครับ เพราะว่าไอ้หลังใดที่สิงโตใส่เหยื่อไส้เดือนไว้ สิงโตก็กู้เมือนำครับมื้อคืนนี้ ก็เลยปักเหยื่อเขียดไว้ประมาณ 20 หลังนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นปลาค่อมันสวบดีครับ เอาครับ เช้านี้ไปลุ้นกันครับ ว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่ครับพี่น้อง สิมีปลาค่อไซส์ใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับ ไปลุ้นกันครับ
ครับพี่น้อง ตอนนี้สิงโตก็เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหยื่อเขียดเฮาบ่มีผลงานเลยครับพี่น้อง บ่มีปลากินจักโตเลยครับพี่น้อง เหยื่อก็บ่หล่อนบ่หยังครับ เขียดก็ยังบ่ตายคือเก่าครับ ปลาบ่กินครับ เป็นหยังก็สิงโตสิใส่เหยื่อเขียดถิ่มไว้ครับ เพราะว่าเมื่อคืนปลาค่อมันสวบดีดีครับพี่น้อง แต่ว่าบ่กินเหยื่อไส้เดือนครับเมื่อคืนนี้ มีแต่ปลาดุกกินเป็นส่วนหลายครับพี่น้อง ผลงานเมื่อคืนนี้ก็ได้พอสมควรครับพี่น้อง เดี๋ยวท้ายคลิปสิงโตเอาลงให้เบิ่งครับ ครับผม ในเช้านี้ก็บ่มีคือเก่าครับพี่น้อง เหยื่อเขียดสองหมายแล้วครับพี่น้อง ปลาบ่ทันได้กินเขียดจั่งใดบุครับพี่น้อง แต่ว่าสิงโตเห็นโตปลาค่ออยู่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ตอนกลางคืนก้านไฟเบิ่งนะครับ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆอีหลีครับพี่น้อง สิงโตก็เลยเอาเหยื่อเขียดมาลองเบิ่ง เพราะว่าปลาค่อมันมักกินเขียดจั่งซี้นะครับ ความหมายในความคิดสิงโต แต่ว่าถ้ามีเหยื่อใดที่ว่าปลาค่อมันกินดีๆ ก็ฝากพี่น้องแนะนำแหน่เด้อครับ สิงโตสิได้เอามาลองเบิ่งครับ เพราะว่าเห็นโตมันอยู่ครับพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆครับ แล้วก็สวบดีพร้อม ยามมื้อเช้านี่ก็ยังสวบอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิงโตมาเก็บเบ็ดครับผม ในเช้านี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมสิงโตนะครับ สิงโตปักเบ็ดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ แล้วก็สิงโตมายามเบ็ดตอนเช้านี้ครับ บ่ได้มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ฝากพี่น้องคือเก่าครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สิงโตเด้อครับ สำหรับเช้านี้ สวัสดีครับ